สวัสดีครับสาระเป็นคลิปยังอยู่ที่ แอล เอส นะครับ เอ่อ Honda แอล เอส เครื่องยนต์เดียวกันกับ Honda Dash นะครับ เข้ามาสวิต ไม่มีไฟออกหัวเทียนนะครับอถอดดูขดลวด เจ้าของรถพยายามถอดน็อต ด้วยไขควงแบนนะครับ ก็ถอดดูขดลวดเหมือนคลิปที่แล้วนะครับแต่ทีนี้ ถ้าหากว่ากรณีที่เราไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนนะครับ อาจจะไปนั่งดูขดลวดก็คง ไล่ดูลายตานะครับ สายไฟที่ผลิตไฟเอามาใช้นะครับของรุ่นนี้ ก็ ตอนนี้ผมต่อมาสามเส้นนะครับ อ่าครับหลังจากที่ประกอบขดลวดเข้าไปแล้วนะครับ สายไฟที่ออกมามีสามเส้นนะครับแต่ว่าสีมันเปลี่ยนนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับก็ด้วยการถอดหัวเทียนออกนะครับคลิกสตาร์ท อ่าแล้วก็เคลียร์ สามสายนี้นะครับ อันนี้คือผมต่อออกมาสีสายอาจจะไม่ไม่ใช่แล้วแต่ทีนี้เราจะหาเส้นไหนมีไฟนะครับไฟสีเหลืองกับสีขาวนี้มีไฟสองเส้นแต่ไม่รู้เส้นไหนนะครับมีกราวเส้นหนึ่งสีเขียวนะครับแต่ตอนนี้หาสายไฟเท่าที่หาได้มันเลยเป็นสีแดงทั้งหมด เอ่อ เราจะหาไฟที่ผลิตออกมานะครับพันสคอยเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้จากฟินคอยนะครับ อ่าเริ่มต้นจากเส้นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีผู้ช่วยคลิกสตาร์ทนะครับแล้วก็เขี่ยที่ล้อแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดประกายไฟแบบนี้อ่า เรารู้แล้วว่าเส้นนี้มีมีไฟมานะครับหนึ่งเส้นแล้ว ต่อไปเส้นที่สอง อ่า ทำเหมือนกันครับ ก็จะมี อ่า ไฟ ให้เราเห็นแบบนี้เส้นที่สามเป็นกราวนะครับ จะต้องไม่มีไฟนะครับเพราะว่าเป็น สายดิน เห็นไหมครับ อ่าแบบนี้ แต่ทีนี้ สองเส้นนี้มีไฟเราไม่รู้ว่า อ่าขดไหน อ่าสีขาวสีเหลืองส่วนมากก็จะแบ่งกันครึ่งครึ่งนะครับ อ่าเราก็ อาจจะมีมัลติมิเตอร์วัดค่าเอาค่าที่ สูงที่สุดนะครับ ค่าที่สูงหน่อยใส่สายไฟชาร์จก็คือสีขาวสีเหลืองคือแสงสว่างนะครับ อ่าอันนี้ แจ็คเดิมที่ลอยอยู่ นะครับ แจ็คเดิมที่ลอยอยู่เราก็ต่อมันมันก็จะมีสีเดิมๆของมันนะครับ แจ็คที่มากับรถนะครับสีเขียวกราว สีเหลืองแสงสว่างนะครับ อ่า พอต่อเสร็จนะครับ อ่า เดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าก็ต่อแบบชั่วคราวแบบนี้ลองดูก่อนนะครับก็มีกราว เหลือง ขาวนะครับเป็น อ่า เอ ซี ขึ้นมาเขียวเป็นกราวนะครับ เอ ซี ขึ้นมาขาวกับเหลืองขึ้นมานี่ อ่าไล่มันมันก็จะมาที่แผ่นชาร์จนะครับ ตอนนี้เอาไขควงมาดักเช็คดู นะครับ อ่ากรณีไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับอ่าสตาร์ทดูก็จะมีไฟออกที่ไขควงอ่าตอนนี้ผมจิ้มไปที่สีแดงก็คือไฟแปลงแล้วนะครับเป็น ดี ซี อ่าออกจากแดงนี้ก็จะไป อ่าสวิตช์กุญแจนะครับออกจากสวิตช์กุญแจกุญแจวกกลับมาที่กล่อง อ่ากล่องกล่องไม่ค่อยพังนะครับรุ่นนี้ อ่าสตาร์ทดูครับมีไฟไหม ก็จะมีไฟออกมาสายสีแดงก็คือผ่านแล้วครับทีนี้มาดูไฟที่หัวเทียนหลังจากเปิดกุญแจนะครับ เอา ก็จะมีไฟกระโดดให้เห็นนะครับ ถอดปลั๊กออก ไฟอาจจะน้อยมากเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มีแรงจ่ายแหล่งที่สองตัวช่วยนะครับแบตเตอรี่ อันนี้คือวิธีการเช็คต่อไปเราก็บัดกรี อ่าบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับใช้สายหดหุ้ม อ่าไม่ไม่ใช้เทปพันนะครับ อ่าหัวเทียน เป็น บี พี แปด อี เอส นะครับ อ่าเกลียวยาวอันนี้ผิดเบอร์นะครับเกลียวสั้น บี พี แปด บี พี เจ็ด นะครับ อันนี้เกลียวสั้น บี พี เจ็ด เอช เอส อ่าต้องใช้เกลียวยาวนะครับสำหรับ แอล เอส แด อ่า ก็ ไฟออกเอาใหม่ทบทวนหน่อยนะครับ ไฟออกมาจากเครื่องยนต์นะครับจากขดลวดฟินคอยมีสามเส้นนะครับ อ่า ซึ่งต่อไม่ถูกนี้ก็ ไฟก็จะวิ่งลงกราวสมดไปต่อใส่สายสีเขียวนะครับ อาจจะน้องเขาอาจจะต่อผิดมานะครับ ไฟขึ้นมาสองเส้นนี้เป็นกระแสสลับนะครับอ่าตอนนี้ต่อถูกเส้นแล้ว อ่าสีขาวกับสีเหลืองก็จะวิ่งมานี่นะครับ วิ่งไปที่แผ่นชาร์จนะครับ อ่าแผ่นชาร์จก็จะมี ขาวเหลืองแดงเขียวนะครับเขียวกราวแดงคือไฟที่แปลงมาแล้วที่จะเอาไปใช้งาน ไฟสัญญาณไปสวิตช์กุญแจนะครับ แดงแปลงเป็นกระแสตรงแล้วนะครับขาวเหลืองก็คือขึ้นมาจากฟินคอยเมื่อกี้เขียวกราวนะครับ แดงก็จะไปที่สวิตช์กุญแจเปิดสวิตช์กุญแจเสร็จปุ๊บ อ่าก็จะไปที่กล่องฟิวส์อันนี้เดิมๆมันนะครับ ไปที่กล่องฟิวส์ก่อน พอผ่านฟิวส์แล้วเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะเป็น main เข้ามาเลี้ยงกล่องเส้นหนึ่ง อ่ากล่องก็มีสี่เส้นนะครับ แอล เอส แด ตามวงจร คลิปแรกนะครับ สีเส้นก็มีเขียว กราวนะครับ ดำแดงไฟเลี้ยงกล่องนะครับ ดำเหลืองไปคอยหัวเทียนนะครับ คอยหัวเทียนอยู่ตรงนี้ ดำเหลืองไปคอยหัวเทียน เพื่อจะ ผลิตไฟฟ้าแรงสูงนะครับ สีอะไรครับ ดำแดงเขียวดำเหลือง สีอะไรครับเส้นหนึ่ง เขียวกราว ดำแดง ไฟเลี้ยงกล่องนะครับ อ๋อ ดำเหลืองไปคอยหัวเทียนแล้วก็ pulser coil อีกเส้นหนึ่งนะครับ คือน้ำเงินเหลืองขึ้นมานี่เลยนะครับ ไม่ผ่านอะไรนะครับ น้ำเงินเหลือง pulser coil ตัวนี้นะครับ อ่าเพื่อเป็นคอยกำหนดตำแหน่งกล่องแดดอ่ากล่องแดดกล่อง แอล เอส ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่าดูหากว่า ดูคลิปนี้เกิดมีรถรุ่นนี้อยู่ก็น่าจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามสาระพันคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ แอล เอส น่าจะจบนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แดช แอล เอส เอ็น เอส อาร์ พวกนี้นะครับเป็น ดี ซี ซี ดี ไอ การต่อวงจรก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับวงจรจุดระเบิด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าเจอรุ่น เก่าๆแบบนี้บางทีก็หาถ่ายทำยากนะครับเผอิญโชคดีก็ ขอให้เป็นประโยชน์เป็นแนวทางกับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ